โอเคผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในช่องพี่เต้นะครับผมวันนี้นะครับผมดีมก็จะมาเล่น Free Fire มาไต่ rank อี พี ที่สามกันแล้วนะครับผม อี พี ที่สองคือแบบพลาดอะติดหนึ่งในห้าแต่คือแบบ มันควรสมควรที่จะได้แชมป์แต่มันพลาดไปเล็กน้อย นะครับนะคือพลาดนิดนึงก็ คือแบบ ผิดพลาดนิดนึงก็คือตายเลยนะครับนะคือเราเอาความผิดพลาดจาก อี พี หนึ่ง อี พี สอง มาปรับปรุงใน อี พี สาม ถ้าเกิดเรามีสติพอเนาะนะครับก็เราอยู่ที่ rank Gold สามนะครับผมเดี๋ยวเราจะลุยกัน น่าจะขึ้นโกสี่วันนี้ตอนนี้เลย อี พี นี้นะครับอาจจะนะครับผมตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะโอเคนะครับผมก็ Free Fire นี้ก็นานๆที่จะเล่นนะครับนะท่านผู้ชมอืมไม่ได้มีเวลาว่างที่จะเล่นขนาดนั้นนะครับผมคือผมแบบว่า คืออยากระบายออกมามากเลยนะว่าวันหนึ่งผมทำอะไรบ้างวันหนึ่งผมต้องทำอะไรบ้างอย่างงู้นอย่างนี้นะครับนะ ก็ คือระบายไม่ได้ไม่ใช่ช่องตัวเองนี่คือช่องพี่เต้นะครับนะเออนะครับผมก็คือคือแบบว่าผมไม่อ่านคอมเมนต์มาบางคอมเมนต์คือแบบผมรู้สึกว่าตื้นตันมากเลยนะครับนะคือแบบเขาแบบ เออยังมีคนให้กำลังใจเรายังมีคนรักเรายังมีคนแบบว่าคอยดูเรายังมีคนคอยเปิดใจที่จะดูคลิปเรานะครับถึงจะไม่ใช่พี่เต้ก็ตามก็ขอบคุณจริงๆนะครับนะคือขอบคุณมากๆเลยนะที่แบบว่าสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปคือถ้าเกิดผมไม่ได้พวกท่านที่ให้กำลังใจมาคือผมก็ไม่ได้ทำคลิปในวันนี้คือผมก็คงท้ออาจจะแบบ คิดมากจนไม่ทำคลิปเลยก็ได้นะครับนะขอบคุณจริงๆนะครับนะคนที่ให้กำลังใจทุกๆคนนะคนที่ด่าก็ด่าต่อไปนะครับผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ก็ถ้าเกิดคนที่ แบบว่ารักผมนะครับขอให้รักแบบนี้ไปนานๆนะครับรักตลอดไปนะครับผมผมขอจริงๆนะครับนะคือแบบว่ารักกันไปนานๆนะครับผมนะผมสัญญาจะทำคลิปออกมาให้ดูดีนะครับท่านผู้ชมนะครับนะตอนนี้เราลงแรงกันเลยนะครับนะคือไม่จำเป็นต้องเกม Free Fire ไม่จำเป็นต้องเกม Minecraft นะน้องๆลองเสนอมาได้ว่าอยากให้พี่เล่นเกมอะไรนะเดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูนะครับนะท่านผู้ชมโอเคตอนนี้เนี่ย มีคนลงกับเราครับผมนะตอนนี้ลงทุ่งหญ้าก็เยอะพอสมควรนะครับนะ ตอนนี้พี่เอาตาร่าสังหารมานะครับผมนะ โอเค ตอนนี้เนี่ยโอเคเราได้มาแล้วนะครับตอนนี้ โอ้แย่จัง มันแย่ตรงที่ว่าเราลงแล้วมันไม่มีปืนให้เราเนี่ยนะครับนะ โอ้เราได้คามากระบอกหนึ่งครับ โอเคครับเราต้องรีบเลยนะครับนะ ต้องรีบหาปืนโอ้ฟาร์มาส สวยเลยเอาเดินสิครับ แหม เอาเอาเอาตายสิก็ตายดิอย่างเงี้ยก็ตายดิ มันมีตัวไหนมา อ๋อไกลๆเลย โอ้โหไกลเลยนะโอ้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 เดี๋ยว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  แหม แตกนะบอกเลยแตกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอเก็บนี่มาก่อน โอเค พี่อยากเก็บ เอ ดับจะเก็บ เอ ดับโอเค ตอนนี้ของพี่ไม่ไม่พร้อมอะไรเลยนะ มันก็แอบต่อไปนะครับ พี่ก็ฟาร์มต่อไป เออโอเคครับผมตอนนี้พี่ได้เกาะเฮ้ย เอ้าเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออนัดเดียวแตก โอ้โหมาไม่บอกไม่กล่าวอย่างนี้ แม่อ้าวมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม อืมใช้สเปซชั่วคราว ชั่วคราวครับท่านผู้ชม มาไม่บอกไม่กล่าวอย่างนี้พี่ขอไม่ใช้เอดับละกัน <laughs> คือมาขนาดนี้แล้วนะครับนะเราใช้ลูกซองมั่มเลยนะครับนะท่านผู้ชม โอเคครับผม โอเค เรามาเคลียร์กับไอ้ตัวนั้นต่อนะครับมันไปไหนแล้วล่ะ มันอยู่ที่เดิมหรือเปล่าครับ ตอนนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะ โอเคเราปล่อยมันไปดีกว่าครับท่านผู้ชมปล่อยให้มันเกิดนะครับตอนนี้เราได้แล้วสามคิวนะครับ ผมก็ยังดูอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ดูนะว่ามันอยู่ไหนเนี่ย แต่เรายังไม่เข้าชาร์จนะครับผมนะเราเล่นเกมนี้เราต้องใจเย็นนิดนึงผมชอบติดนิสัยใจร้อนจากเกม พับ จี นะครับนะเพราะว่าพี่เนี่ย ชอบเล่น พับ จี นะครับเมื่อก่อน นะครับเดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นเลยนะครับนะ ก็ถ้าอยากให้ผมเล่น พับ จี Mobile หรือ พับ จี ในคอม พับ จี ไร คอมเมนต์กันได้นะครับผมนะผมเซียนเลยแหละเกม พับ จี เนี่ย นะครับผมแต่ถ้าเป็นเกม Free Fire ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับนะเพราะว่าพี่เนี่ย ติดนิสัย พับ จี มานะมันไม่เกี่ยวหรอกว่าพี่จะติดนิสัยอะไรมานะครับมันอยู่ที่ว่าเรามีสติพอที่จะเล่นเกมหรือเปล่า <laughs> นะครับนะคือพี่ไม่ได้ไม่ได้ฝึกนานนะเกมเนี้ยนะครับนะไม่ได้เล่นนานด้วยซ้ำอ่ะเออนะครับผมคือแบบ คือ พับ จี เมื่อก่อนพี่เล่นทุกวันเลยนะเว้ยเออไม่เชิงว่าติดเกมนะแต่พี่แบบฝึกเล่นอ่ะเออเคยแบบพี่อันนี้ไม่ได้โม้อันนี้แบบว่าไม่ได้แบบว่าเอาพูดดีให้ตัวเองนะแต่คือพี่อยากพูดจริงๆเป็นประสบการณ์น้องๆนะครับก็คือแบบว่าพี่เนี่ย เคยไปแข่งนะครับนะมันเป็นประสบการณ์ที่ตื่นเต้นพอสมควรนะครับนะแต่ไม่เชิงว่าไปแข่งแบบ ยังไงแบบ ไปออกข้างนอกไปแข่งอะแข่งที่บ้านนี่แหละครับนะท่านผู้ชมแต่เขาก็จะเปิดทัวร์นาเมนต์เปิดสร้างห้องอะไรเงี้ย นะครับนะก็ถามว่าได้อะไรไหมไม่ได้นะครับนะคือตอนนั้นพี่ได้ที่เท่าไหร่วะ เดี๋ยวก่อน มันอันนี้อันนี้ไม่ได้โมนะแต่คือนึกก่อนมันผมติด top อยู่อะแต่มันจะเป็นน่าจะประมาณประมาณที่หกที่เจ็ดเนี่ยแหละครับนะท่านผู้ชม คือมันก็เสียดายที่จะแบบว่าอยากได้แชมป์อะเออแบบเข้ารอบไปสู้ๆกับคือแล้วตอนนั้นคือมัน เราเจอกับรุ่นพี่เราอะนะครับนะเออผมก็ทำทีมแล้วก็ก็ไปเจอทีมรุ่นพี่เราที่แบบว่า เป็นเพื่อนอ่าเป็นสนิทกันอะนะครับแล้วต้องมาเจอกันนะครับ ก็แต่เราก็ไม่ได้เจอกันนะครับคือเราอยู่คนละกลุ่มกันนะครับเขาจะแยกเป็นกลุ่มเลยมันมี A โอ้ยโอ้ยผมเจอคนครับท่านผู้ชม มันจะมี A ถึงเท่าไหร่วะท่านผู้ชม อ่า A ถึง F มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราเจอคนนะครับนะข้างหน้าเรา แต่ด้านหลังเนี่ยเราไม่แน่ใจนะครับนะ แม่ไอวงไอวอไม่มีเลยนะครับนะ เราจะดันก็ดันไม่ได้อ๋อตอนนี้เขามาแล้วครับ โอเคครับ อ้าวค้างงี้ โอ้โหยไรเอา เขาจะมาแม่ไหนเนี่ย เขาไม่มา เขาไม่สู้ หรือว่าเขาปั๊มยา ผมไม่แน่ใจ ระเบิดผมก็บ่มี หลังก็จะเข้าหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย แน่ เอาไงดีทุกคน พี่ว่าพี่อยากชาร์จว่ะ พี่จะติดนิสัยนั่นมาอีกแล้วว่ะ เอาวะ ไป ชาร์จเลย นั่นไง โอเค พี่กลับดีกว่า ท่านผู้ชม คือแบบว่าเราน่าจะสู้ไม่ไหวนะครับนะ เขาได้เปรียบนะ เราไปชาร์จเขาเนี่ย เขาได้เปรียบเต็มๆเลยนะครับนะ ใจเย็นนิดนึงนะครับนะ อาจจะมีคนอื่นมาฆ่าเราก็ได้นะ ถ้าที่ดีนะครับ นี่ครับ เรามีเวลาคิดเนี่ยครับผมนะ เราก็กลับเข้าบ้านนะครับนะ มาแล้ว มาแล้ว เอ้า จอด จอดบ่ อ่า ยิงกันเอง ยิงกันเองอย่างนี้ ยิงกันเองอย่างนี้ แม่ เข้าทางพี่ดิน้อง อืม เอาดิ สู้กันเลย สู้กันเลย นี่ไง เอ้า เฮ้ย หาย หายเฉย เฮ้ย เดี๋ยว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  สตันไปสองวิ สองสามวิ คือ คือ มึงหายไปไม่บอกกู เลย เดี๋ยว อ่ะ ทุ่งหญ้าเอเวอเรสต์ เอ้า ไม่มีคน What the fuck ได้ไงวะ เดี๋ยว อ๋อ มันฆ่ากันแล้วเหรอ อ๋อ โอ้ กระสุนก็เยอะอยู่นะ ก็ เฮ้ย มีคนมาอีกท่านผู้ชม โอ้ มาเอา airdrop ยังไง จะดันวะมันจะดันวะ อ้าวเอออย่างงี้ เอออย่างงี้ก็เจ็บนะ เอออย่างงี้ก็เจ็บนะพูดเลย อ้าวโยนระเบิดมาอย่างงี้ชิบกายแล้วกู อืมก็แตกไป ก็ไม่ใช่อะไรหรอก โอเคพี่ไปเลยไปดีกะ ไปดีกะ พี่ขอไม่เอาแล้วพี่เหนื่อยแล้ว ห้าคิวแล้วท่านผู้ชม แม่วันนี้รู้สึกว่าถ้ามือจะขึ้นก็ขึ้นเลยนะ โอเคเราต้องเช็คตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชมว่ามีคนหรือเปล่านะครับ จ่าดามไม่มีนะครับ ไม่มีเราสามารถฟาร์มอ่าเขาเรียกว่าแคมป์ได้นะครับนะ โอ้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  โอ้โห โง่อย่างนี้คือเราเราเราห้ามไปห้ามไปเลยนะเรายังเสียเปรียบอยู่ท่านผู้ชม โอเคครับ ให้เขาปั๊มยาไป คือเราปล่อยเราจะปล่อยไปมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมท่านผู้ชมผมเข้าใจเว้ยแต่คือแบบ คือผมมีประสบการณ์มาแล้วคือผมผิดพลาดมาแล้วคือพอผมไปผมก็เสียตายอ่ะ นะครับจริงๆเราจะไอวอลก็ได้นะอ่านี่ผมเห็นมันละ มาดิ เราเล็งนายอยู่นะ นายไม่รู้หรอกว่านายกำลังเล็งเราแต่เราก็มองนายอยู่เหมือนกันนะ อืม เล็งไป เล็งไป ก็เล็งไปสิ นายอยู่ไหนล่ะ อ๋อเห็นปืนโผล่แวบๆอ้าวมีรถมาเสือก มึงซวย กูพูดเลยมึงซวย เอาไง เอาดิ เอาดิ เอาดิสู้กันดิ สู้กันดิเอาสู้กันดิ อุ้ยเจ็บนะ เอ๊ะไอ้นั่นก็ ไปไหนแล้วนะ ไปดูนั่นก่อน เราเราต้องเคลียร์กัน ไปแล้วไปซะแล้ว ได้นั่นยังไงนะ เอ้ยนายจะอยู่ที่เดิมไม่ได้นะเออนายต้องมีมาอย่างนี้บ้าง เดี๋ยวนะผมดูขอละดูหลังก่อนนะ ไม่ใช่แบบว่าตุ๋ยเราแบบไม่ให้เรารู้เรื่องเลยนะ ผมใส่เก็บเสียงไม่ใช่เหรอวะ นายจะมาไหมไหน ผมไม่มีระเบิดเลยเหรอผมรู้สึกผมเก็บมาแล้วนะ แต่ก็ช่างมันดีครับ แอบอยู่ในบ้านละเหลี่ยมนะเหลี่ยมเยอะ อุ้ยเล็งหัวได้นะเนี่ย ไปแล้วมันไปแล้ว เนี่ยผมเล็งที่มันอย่างเดียวครับ ท่านผู้ชม อ่าขับรถกลับมาละมันกลับมาละ มึงนี่ขยันขับเนาะเอาจริงอ้ามันหนีไปแล้วท่านผู้ชม มันบวกกันละบวกกันเลย เอาดิ รอเชียร์ รอเชียร์เว้ย เออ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  เอ้ ไอตัวนั้นจอดเลยครับ บวกกัน เชื่อเลย บวกกันเถอะอย่ามายุ่งกับกู เออผมเก็บกระสุนไว้ดีกว่าบางทีนะท่านผู้ชม โอเคบวกกันแล้วครับ เราจะไม่ไปยุ่งนะครับเรื่องนี้ดีมจะไม่ยุ่งนะครับ นะเราเน้นอย่างเงี้ย ได้แชมป์ชัวร์นะครับถ้าเกิดเรามีสติดีนะครับ นะผมไม่อยากแบบไปชาร์จอะเออ อยากได้ แรงก็ เน้นอันดับดีกว่าเอาชัวร์ นะ เอาชัวร์ เน้นแชมป์ไม่เน้นคิว เน้นอันดับนั่นสิ ว่าแต่มันอยู่ไหนแล้วนะ เดี๋ยวผมขอเช็ค อ่านเกมก่อนนะวงมันน่าจะอยู่ประมาณเนี้ย แต่ถ้าเกิดตกมาอยู่ตรงนี้ก็ดีแต่เท่าที่เท่าที่คิดมาเนี่ยมันเป็นไปได้ยากที่จะอยู่ตรงนี้นี่ครับอืม มันคงจะอยู่ด้านบนๆนะ ก็อยู่ไหนแล้ว โอ้ วับอืมมองไม่เห็นเลย แต่ว่าเราต้องออกจากที่นี่แล้วล่ะ ไม่ได้ละมันคงยากที่จะอยู่ในวงอะ นั่นไง เราต้องขึ้นไปทางนั้นครับ ซึ่งบวกกันยับชัวร์ เอาไงดีวะ โอเคมันบวกกันละ ระหว่างที่บวกกันเนี่ยกูขอไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวระหว่างที่ไปเนี่ยก็แม่งก็มีคนเหมือนกันนะท่านผู้ชมเออ ไม่แน่วะผมจะโหนสลิงขึ้นไปนะ จะมีคนปะวะ อย่าเพิ่งมีเลยนะ อย่านะ อย่าเลยนะ ข้อร้องล่ะ ไม่ใช่มันดักเราข้างบนเลยนะ อันนี้คือจบ เท่านั้น ถ้าขึ้นไปแล้วมันดักจบเท่านั้นนะครับ โอเค ต้องดูซ้ายดูขวาด้วยนี่เจอแล้ว เจอแล้วครับเจอแล้วครับ โอเค เราดักได้นะ เอาจริงเราดักได้ ดักมันได้ด้วยแหละ แต่แต่คือผมแบบว่าไม่เอาเดือ เราเน้นเน้นอย่างเงี้ย นะครับ ผมจะอยู่บ้านหลังนั้น หวังว่ามันไม่เห็นผมนะ โอเคไม่เห็นผมละ ซึ่งเห็นผมแล้วผมก็จะล่อให้มันเข้ามาในบ้านหลังนี้ เพื่อที่จะให้มันมาสู้กับเรา โอเคมีของให้ฟาร์มครับดี เอ้าผมอ้อให้ตายสิ เอ้าให้ตาย โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวนะ แม็กสามต้องเป็นอันนี้สิ อันนี้เป็นแม็กสองเว้ยเออ ผมเห็นแวบๆเมื่อกี้ นี่ไง แม่มันรู้จุดแล้วล่ะ ไปไหนล่ะ โอ้แตกไป อ้าวข้างหน้า ยืนโง่ๆอย่างนี้ โอ้โดนลัดโอ้ โอ้โหโอ้แชมป์เฉย เฮ้ย ตานี้มานะ เจ็ดคิวหลอมหลอมโดนลัดแต่ก็แชมป์เฉยมันคงแบบกำลังยืนแอคอะแต่ก็โดนผมยิงไป นะก็โกสี่ไปที่เรียบร้อยนะครับผม นะ part หน้าเรามาเจอกันแพตตินัม สำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับบ๊ายบาย